จะรักใครฉันไม่รู้ฉันสนถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นทั้ง 3 เรื่อง ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการบูลลี่ เกี่ยวกับสังคมในโลกออนไลน์ และการใช้ชีวิตอยู่บนความลับในโลกแห่งความจริง เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้นทั้ง 3 เรื่องนี้แบบเต็มๆเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องแรกเปิดเรื่องมาที่ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าจีจ้า ซึ่งตัวของเธอนั้นกำลังนั่งทำงานในห้องสมุดอยู่ และจู่ๆผู้หญิงที่ด้านหลังของเธอนั้นก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุย และก็รบกวนสมาธิของจีจ้า ซึ่งตัวของเธอนั้นกำลังคุยกับเพื่อนของเธอ เกี่ยวกับของเซลล์ประจำปีนี้ ซึ่งก็ทำให้จีจ้านั้นไม่พอใจ จีจ้าจึงตัดสินใจลุกขึ้น และเดินไปหาผู้หญิงคนนั้น และบอกกับเธอไปตรงๆว่าให้วางโทรศัพท์ได้ปะนี่มันห้องสมุดนะ แต่ตัวของเธอนั้นก็ไม่สนใจ แล้วก็หันมาบอกกับจีจ้าไปว่าก็เพื่อนเราโทรมาให้ทำยังไงอะและตัวของเธอก็หันกลับไปคุยกับเพื่อนของเธอว่าอีบ้าที่ไหนไม่รู้ เดินมาแล้วก็มาด่าฉัน ซึ่งทำให้จีจ้านั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก แล้วเธอก็บอกว่าแกว่าใคร จีจ้าจึงพยายามแย่งโทรศัพท์มาจากตัวของผู้หญิงคนนี้ และบอกว่าบอกให้วางก็ต้องวางสิ ซึ่งขณะนั้นคุณครูที่ได้ยินเสียงทั้งสองคนนี้กำลังทะเลาะกัน เธอจึงเดินเข้ามา ผู้หญิงคนนี้จึงฟ้องครูไปว่าจู่ๆตัวของจีจ้าจะมาขโมยโทรศัพท์ของเธอทำให้อาจารย์นั้นคิดว่าจีจ้านั้นเป็นคนทำจีจ้าจึงด่าผู้หญิงคนนี้ไปว่าประสาทหรือเปล่า หลังจากนั้นอาจารย์จึงเรียกจีจ้ามาต่อว่า และคิดว่าจีจ้านั้นเป็นคนก่อเรื่อง ซึ่งจีจ้าก็คิดอยู่ในใจว่ามลภาวะทุกสิ่งทุกอย่าง มันรายล้อมตัวของเธออยู่เสมอ และเมื่อเธอนั้นเดินออกมาจากห้องสมุด เธอจึงนำปากกาของเธอมาเขียนบนบอร์ดห้องสมุดดีเด่นว่าตอแหล หลังจากนั้นจีจ้าก็ไปเข้าห้องน้ำซึ่งขณะที่เธอกำลังเข้าห้องน้ำอยู่นั้น เธอได้ยินเสียงผู้หญิงทั้ง3คนที่ยืนอยู่ตรงหน้ากระจก แล้วก็กำลังแต่งหน้ากันอยู่ โดยที่พวกเธอนั้นเตรียมเครื่องสำอางมา แต่มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มที่บอกว่าถ้าแต่งหน้าแบบนี้ คนอื่นเขาจะหาว่าแรดหรือเปล่า ซึ่งตัวของคนที่กำลังแต่งหน้าอยู่เธอก็บอกว่า สีนี้สวยเนียนจะตาย ไม่มีใครดูออกหรอก หรือแกจะปล่อยให้หน้าสดมันเยิ้มเหมือนกับอีจีจ้ามันล่ะ ซึ่งเมื่อจีจ้าได้ยินแบบนั้น สีหน้าของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป คนด้านนอกได้พูดต่อไปว่า ฉันว่ามันนะไม่อาบน้ำมาเรียนด้วยซ้ำวันก่อนนะ ฉันเห็นมันใส่เสื้อในสีดำ มันต้องแรดเงียบอ่อยผู้ชายอย่างแน่นอน ซึ่งขณะนั้นเมื่อจีจ้าได้ยินมาถึงตรงนี้ เธอก็โกรธสุดขีด และเธอก็บอกว่าชีวิตของเธอมันเจออะไรแต่เรื่อง dark ๆและจีจ้าก็เปิดประตูออกไป พร้อมกับฝาชักโครกที่เธอนั้นถอดออกมาด้วย และง้างมือกำลังจะตบผู้หญิงพวกนั้น แต่เมื่อพวกเธอนั้นได้เห็น พวกเธอจึงรีบวิ่งหนีออกจากห้องน้ำไปเลย เรื่องราวตัดมาในตอนที่จีจ้า เธอได้มาที่สนามบาสมาหาเพื่อนๆของเธอในห้อง และมาคุยเกี่ยวกับเรื่องรายงาน แต่ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นนักบาสเขาก็เดินออกมาแล้วก็บอกกับจีจ้าไปว่า สัปดาห์นี้ต้องมีแข่งเขาขอให้จีจ้านั้นทำรายงานคนเดียวไปก่อนได้ไหมแต่จีจ้าก็บอกไปว่าถ้าจะอู้กันแบบนี้ปล่อยให้มันเอฟกันทั้งกลุ่มเนี่ยแหละและเธอก็เดินจากไปจีจ้าเธอเดินกลับขึ้นมาบนห้องและเธอก็ได้เห็นภาพบาดตาเมื่อเธอได้เห็นแฟนของเธอกำลังจูจีอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งในห้องเรียนซึ่งเธอก็ถามไปว่าทำอะไรกันแต่ทั้งสองคนนั้นก็ไม่ตอบทั้งสองคนนั้นกำลังป้อนขนมกันจีจ้าจึงหยิบขนมในมือของกิ๊กแฟนของจีจ้าขึ้นมาปาใส่ตัวแฟนของเธอแต่พวกเขาทั้งสองคนก็ไม่พูดอะไรสักคำแฟนของจีจ้าจึงพากิ๊กของเขานั้นเดินออกไปจีจ้าจึงบอกกับแฟนของเธอไปว่าจะไปไหนเรามีทำเวรด้วยกันนะเย็นนี้แฟนของเธอได้หันกลับมามองแต่ก็ไม่สนใจในสิ่งที่จีจ้าพูดและเขาก็เลือกที่จะทิ้งจีจ้าและไปกับผู้หญิงคนใหม่ซึ่งก็ทำให้จีจ้านั้นเศร้าใจเป็นอย่างมากจีจ้าจึงคิดอยู่ในใจว่าเธอทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมทุกคนต้องทำกับเธอแบบนี้ซึ่งขณะนั้นจู่ๆก็มีใครบางคนปรากฏตัวขึ้นกลางห้องซึ่งนั่นก็คือนางฟ้าเมื่อจีจ้านั้นเห็นนางฟ้าเธอบอกกับนางฟ้าไปตรงๆเลยว่าถึงจะมีนางฟ้ามาช่วยแต่มันก็คงไม่ work หรอกนางฟ้าจึงบอกไปว่าถ้าชีวิตต้องเจอเรื่องแบบนี้จีจ้าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองและต้องใช้ยาแรงเพื่อเปลี่ยนแปลงวันต่อมาจีจ้าก็มาในลุคใหม่ที่สวยเชงกระเดะแม้ว่าเธอนั้นจะไม่ค่อยมั่นใจกับลุคใหม่ของเธอและใบหน้าที่สดใสและเปลี่ยนไปราวกับคนละคนแต่นางฟ้านั้นก็ให้กำลังใจจีจ้าไปว่าให้จีจ้านั้นทำตัวเลิศๆเชิดๆเลยเดี๋ยวก็มีคนสนใจจีจ้าเองจีจ้าเธอจึงเดินไปท่ามกลางผู้คนจนทุกคนนั้นถึงกับตกตะลึงที่จีจ้านั้นเปลี่ยนแปลงไปแต่มีเพียงแค่จีจ้าคนเดียวเท่านั้นที่เห็นนางฟ้าแต่ทุกคนนั้นกลับไม่เห็นนางฟ้าเหมือนกับจีจ้านางฟ้าจึงชี้ให้จีจ้าดูว่านั่นไงแฟนเก่าของจีจ้าและจีจ้าก็เดินตรงเข้าไปหาแฟนเก่าของเธอที่ยืนอยู่กับแฟนใหม่ของเขาเธอจึงถามกับแฟนของเธอไปว่ามีอะไรหรือเปล่าเห็นจ้องเธออยู่นานแล้วแต่แฟนเก่าของเธอนั้นก็ไม่พูดอะไรสักคำเธอจึงหันมาหากับผู้หญิงข้างๆและถามว่ามีอะไรหรือเปล่าผู้หญิงคนนี้จึงจะบอกไปว่าฉันจะฟ้องครูที่เธอไม่เอาเสื้อเข้าในแต่จีจ้านั้นก็สะบัดปลายผมและเธอก็เบ้ปากโดยที่ไม่สนใจว่าเธอคนนี้จะฟ้องอะไรคุณครูและเธอก็เดินจากไปหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดไปในตอนที่จีจ้าเธอมาแอบดูแฟนเก่าของเธอที่กำลังสวีทหวานกับแฟนใหม่อยู่เธอจึงบอกกับนางฟ้าไปว่าไม่เห็นมันจะมีอะไรดีขึ้นเลยเพราะว่าแฟนเก่าของเธอนั้นก็ไม่กลับมาหาเธอซึ่งขณะนั้นจู่ๆนักบาสหนุ่มที่ปฏิเสธจีจ้าไม่มาทำงานกลุ่มด้วยเขาก็เดินเข้ามาในห้องแล้วก็บอกกับจีจ้าไปว่าเขาอยากจะมาขอโทษที่ไม่ได้ช่วยทำรายงานเรื่องราวจึงย้อนไปในวันนั้นหลังจากที่จีจ้านั้นโวยวายและบอกว่าปล่อยให้เอฟกันทั้งกลุ่มไปเลยและเธอก็เดินหนีไปซึ่งตัวของนักบาสคนนี้เขาก็หันกลับไปมองจีจ้าด้วยความรู้สึกผิดเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันจีจ้าจึงหันไปยิ้มกับนางฟ้าและคิดว่าเธอนั้นไม่ได้แฟนเก่ากลับมาแต่เธออาจจะได้แฟนใหม่ก็เป็นได้จีจ้าจึงถามกับชายหนุ่มคนนี้ไปว่ามาเพื่อขอโทษแค่นี้หรอหนุ่มนักบาสจึงบอกไปว่างั้นเราช่วยทำเวรไหมซึ่งก็ทำให้ตัวของนางฟ้านั้นอิจฉาจีจ้า และเรื่องราวหนังสั้นเคลียร์นะจบเนอะก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับผม เป็นเรื่องราวของจีจ้า ที่เธอนั้นไม่ค่อยดูแลตัวเอง จนปล่อยให้ใบหน้าของเธอนั้นโทรม เธอจึงถูกบูลลี่จากคนในโรงเรียน จนเธอนั้นถูกแฟนของเธอทิ้ง สุดท้ายเธอกลับได้เจอกับนางฟ้ามาเปลี่ยนโฉมให้กับเธอ จนทำให้เธอนั้นได้เจอกับผู้ชายคนใหม่ หนังสั้นเรื่องที่ 2 เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่ากองไฟ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องจริง เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งเขามีชื่อว่าพลพักซึ่งตัวของพลพักนั้น เขาได้เดินทางมาที่โรงพยาบาล และเขาก็กำลังยืนอยู่หน้าห้องห้องหนึ่ง และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่พลพักนั้นเขากำลังเล่นเกมอยู่ เขาก็เรียกเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าชาติเข้ามาช่วยเขาในเกม พลพักเล่าให้ฟังว่าพลพักนั้นเขารู้จักกับชาติในเกม ซึ่งตัวของชาติมักจะแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องเกมให้กับพลพักและสอนพลพักว่าให้พลพักนั้นทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ เวลาเล่นกับคนอื่น ตัวของชาติจะได้ไม่ต้องตามดูแลพลพักพลพักจะได้เล่นเองได้ แม้พลพักนั้นจะมีเพื่อนในเกมอย่างชาติคอยแนะนำเขา แต่ในชีวิตจริงพลพักนั้นไม่มีเพื่อนเลย เขามักจะถูกเพื่อนที่โรงเรียนนั้นรังแกเขา ไม่ว่าจะถูกนำข้าวของในกระเป๋านั้นมาเททิ้ง หรือนำโทรศัพท์ของพลพักนั้นไปปาทิ้ง แต่พลพักนั้นก็ไม่กล้าสู้ แล้วก็ปล่อยให้พวกมันนั้นทำ เรื่องราวตัดกลับมาในตอนที่พลพักนั้นเล่นเกม และเขาก็เกือบแพ้ ชาติจึงบอกกับพลพักไปว่า ก็บอกแล้วไงว่าอย่าไปยอมมัน พลพักได้บอกว่าตัวของเขานั้นเคยคุยกับชาติแต่ในเกมเท่านั้น เขาไม่เคยเจอตัวจริงกับชาติเลยสักครั้ง ซึ่งเรื่องราวที่เราได้เห็นชาติที่นั่งอยู่ในห้องของพลพัฒน์ที่จริงแล้วเป็นเพียงแค่การคุยกันในเกมของพลพัฒน์กับชาติเท่านั้น พลพัฒน์จึงเล่าให้ฟังอีกว่าตัวของชาติเขาชอบคุยกับคนแปลกหน้าในเกม และก็ชวนทุกคนนั้นมาเล่นเกมด้วย เพราะว่าชาติเขาคิดว่าการที่ทำแบบนี้มันทำให้เขาได้เจออะไรใหม่ๆ เขาได้รู้จักกับพี่คนหนึ่งที่เป็นนักดำน้ำ ชาติจึงบอกกับพี่นักดำน้ำคนนี้ไปว่าให้พี่นั้นดำน้ำไปทั่วโลกเลย ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นเด็กหญิงคนหนึ่งที่เธอนั้นขายขนมครกและตัวของเด็กน้อยก็ชอบส่งขนมครกนี้ไปให้กับชาติด้วย ชาติจึงบอกว่าส่งมาอีกเยอะๆเพราะว่ามันอร่อยดี ชาติเขาได้ทำความรู้จักกับคนในเกม และก็รวมทุกคนเข้าไว้ในกลุ่มเดียวกัน การที่ชาตินั้นได้คุยกับเพื่อนๆในกลุ่มทุกวัน และดึงตัวของพลพัฒน์เข้ามาอยู่ในกลุ่มของเขาด้วย แต่จู่ๆตัวของชาตินั้นกลับหายไป ทุกคนนั้นพยายามตามหาชาติ แต่ระยะเวลา1 เดือนกว่าๆที่ผ่านมา ก็ไม่เห็นชาตินั้นเล่นเกมอีกเลย จนวันหนึ่งพลพัฒน์เขาได้รับข่าวจากแม่ของชาติ ว่าตัวของชาตินั้นกำลังป่วยหนัก และกำลังจะเสียชีวิต พลพักนั้นเขาได้มาเยี่ยมชาติที่โรงพยาบาล และเห็นว่าอาการของชาตินั้นกำลังแย่ลง เขาจึงเข้ามาในห้องของชาติ และเมื่อชาตินั้นลืมตาขึ้นมา เขาก็เห็นพลพักและเขาก็ยิ้มให้กับชาติ ซึ่งขณะนั้นตัวของพลพักเขาจึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา และบอกว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างให้กับชาติ เขารู้ว่าชาติต้องเตรียมใจเอาไว้แล้ว ก่อนที่เขานั้นจะจากไป สิ่งที่ตัวของพลพรรคนั้นทำเขาได้นำเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปบอกกับคนในกลุ่มว่าชาตินั้นกำลังจะจากทุกคนไป และทุกคนก็มาเยี่ยมชาติที่โรงพยาบาลและเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่พลภาคนั้นถูกเพื่อนที่โรงเรียนนั้นรังแกซึ่งเขาก็นึกถึงคำที่ตัวของชาตินั้นเตือนเขาว่าให้ชาตินั้นหัดเข้มแข็งบ้างแล้วก็ให้ลุกขึ้นสู้บ้างซึ่งตัวของพลภาคเขาถูกโยนโทรศัพท์มือถือลงกับพื้นแต่พลภาคนั้นก็ไม่ยอมเขาจึงดิ้นหลุดออกมาแล้วก็ไปหยิบโทรศัพท์มือถือของเขากลับคืนเรื่องราวตัดกลับมาในตอนที่ทุกคนได้มาเยี่ยมชาติที่โรงพยาบาลพี่นักดำน้ำได้บอกกับชาติไปว่าเดี๋ยวพี่จะดำน้ำทั่วโลกเลยส่วนตัวของเด็กหญิงที่ขายขนมครกเธอจึงบอกว่าเดี๋ยวเธอจะพัฒนาสูตรและส่งออกไปขายที่ต่างประเทศหลังจากนั้นตัวของชาติก็ได้จากโลกนี้ไปเรื่องราวตัดมาในตอนที่ทุกคนมายืนรอบกองไฟเพื่อไว้อาลัยให้กับชาติและเรื่องราวหนังสั้นเรื่องนี้ก็ได้เผยให้เราได้เห็นว่าที่จริงแล้วทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาในเกมเป็นภาพจากเหตุการณ์จริงในสมาชิกแกน HBD ที่ไว้อาลัยให้กับชาติและหนังสั้นก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าขออุทิศให้กับกองไฟที่อบอุ่นตลอดกาลซึ่งหนังสั้นจริงๆนะครับผมเขาก็ได้เอารูปจริงๆของชาตินะครับผมเอามาให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นด้วยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้หยิบมาให้ทุกคนได้ดูนะครับถ้าใครอยากดูเนี่ยก็ไปดูจากหนังสั้นจริงๆนะครับซึ่งหนังสั้นนี้นะครับผมจริงๆแล้วในเหตุการณ์เนี่ยทุกคนเนี่ยไม่เคยเจอกันเลยเป็นเพียงแค่ความผูกพันที่เกิดขึ้นในเกมเท่านั้นเด็กชายคนหนึ่งอย่างพลพัฒน์เนี่ยในชีวิตจริงเขามักจะถูกเพื่อนที่โรงเรียนนั้นรังแกแต่เขาก็มีเพื่อนในออนไลน์ในเกมจนวันหนึ่งเขาได้เจอกับชาติซึ่งชาติเนี่ยเขาชอบรวมกลุ่มทุกคนกับคนที่ไม่รู้จักจนวันหนึ่งเขาได้เสียชีวิตไปทุกคนจึงมาไว้อาลัยให้กับชาติในเกมเรื่องที่3มีชื่อเรื่องว่าสปาย เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอนั้นเป็นสายลับขณะนั้นเองเธอกำลังถูกผู้ร้ายคนหนึ่งนั้นตามมาจัดการกับเธอและเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่แก๊งค้ายาเสพติดในขณะที่มันกำลังเจรจาต่อรองกันอยู่นั้นเธอได้แฝงตัวเข้าไปเพื่อเป็นคนในแก๊งค้ายาและขณะนั้นเองตำรวจหนุ่มก็ได้พาทีมของเขาบุกเข้ามาจับกลุ่มแก๊งค้ายาพวกนี้ซึ่งตัวของสายลับสาวเธอก็ได้หนีไปเพราะว่าเธอไม่เคยเปิดโฉมหน้าให้กับใครได้เห็นเธอเป็นสายลับที่ปิดหน้าอยู่ตลอดไม่มีใครรู้โฉมหน้าที่แท้จริงของเธอซึ่งขณะนั้นก็มีผู้ร้ายคนหนึ่งติดตามตัวของเธอมาติดๆและจะมาจัดการตัวของเธอตำรวจหนุ่มสุดหล่อก็ได้ตามมาด้วยเรื่องราวย้อนไปในตอนที่ตัวของตำรวจหนุ่มเขาได้นัดเจอกับสายลับสาวและบอกกับสายลับไปว่าให้เธอนั้นถอนตัวได้แล้วแต่เธอนั้นปฏิเสธที่จริงแล้วตัวของสายลับสาวเธอมาทำงานสานต่อจากพี่ชายของเธอที่เสียชีวิตไปตัวของเธอนั้นมีฝีมือเป็นอย่างมากไม่ว่าเธอจะเข้าไปทำงานที่ไหนเธอไม่เคยทิ้งร่องรอยเอาไว้เลยตำรวจหนุ่มได้บอกกับเธอไปว่ามันอันตรายเกินไปให้เธอนั้นถอนตัวออกมาจากแก๊งค้ายาได้แล้วเธอจึงบอกไปว่าเธอไม่สามารถถอนตัวออกมาได้เพราะว่าหัวหน้าแก๊งค้ายาอาจจะสังเกตและจับพิรุธของเธอตำรวจหนุ่มที่ห้ามสายลับสาวไม่ได้เขาจึงบอกให้เธอนั้นระวังตัวให้ดีๆและเขาก็ยื่นมือไปให้กับเธอ ทั้งสองคนได้จับมือกัน เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ตัวของสายลับสาวที่ถูกผู้ร้ายนั้นตามมา เธอก็พยายามหลบมันไม่ให้มันนั้นพบตัวของเธอได้ เรื่องราวย้อนไปในวันที่สายลับสาว เธอมาให้ตำรวจหนุ่มนั้นสอนเต้นรำเพราะเธอต้องแฝงตัวเข้าไป และมันต้องมีเหตุการณ์ที่เธอนั้นต้องไปเต้นรำด้วย แต่เธอนั้นสวมหน้ากากอยู่ทำให้ตำรวจหนุ่มไม่ได้เห็นใบหน้าของเธอจริงๆ เขาจำใบหน้าของเธอไม่ได้ แต่จำกลิ่นของเธอได้แม่นยำหลังจากที่สองคนนั้นซ้อมเต้นรำกันเสร็จ ตำรวจหนุ่มจึงถามกับสายลับสาวไปว่า ถ้าเธอนั้นไม่เป็นสายลับ เธอจะทำอะไร สายลับสาวจึงบอกไปว่า เธอก็คงจะเป็นแม่บ้านละมั้ง เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ขณะที่สายลับสาว เธอกำลังจะหนี ซึ่งไอ้ผู้ร้ายคนนั้นมันตามตัวเธอมาจนพบ มันก็นำปืนมาจ่อที่ตัวของเธอ ซึ่งมันก็บอกให้เธอนั้นหันมา ขณะที่เธอนั้นกำลังหันมาหามัน เธอก็ค่อยๆเดินไปหามันด้วย มันจึงบอกว่าให้เธอนั้นอย่าขยับ ไม่งั้นจะถูกยิง แต่ด้วยความที่สายลับสาวนั้น เธอมีฝีมือการต่อสู้ เธอจึงพุ่งเข้าไปถีบมันจนล้ม และขณะนั้นเองตำรวจหนุ่มก็เข้ามาทางด้านหลัง และก็ล็อกตัวของไอ้ผู้ร้ายคนนี้เอาไว้ จนทำให้เขานั้นโดนยิงที่แขน ตำรวจหนุ่มจึงบอกให้สายลับสาวนั้นรีบหนีไป ก่อนที่จะมีใครมาเห็นเธอ หลังจากนั้นตัวของตำรวจหนุ่มเขาก็จัดการกับไอ้ผู้ร้ายคนนี้จนมันนั้นเสียชีวิตไป และกำลังเสริมก็ตามมาพอดี หลังจากวันนั้นตัวของตำรวจหนุ่มเขาก็ไม่ได้พบเธออีกเลย เพราะเธอนั้นถูกย้ายไปทำงานที่อื่น และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ชายหนุ่ม มาตรงในจุดที่เขานั้นมักจะนัดเจอกับสายลับสาว บนดาดฟ้าบนตึกแห่งหนึ่ง ซึ่งเขานั้นก็หวังว่าจะได้เจอกับเธออีกครั้ง แต่สิ่งที่เขาได้พบคือโต๊ะอาหารโต๊ะหนึ่งที่มันถูกตั้งอาหารและถูกจุดเทียนเอาไว้แล้ว และจู่ๆตัวของสายลับสาวก็ได้ปรากฏตัวที่ด้านหลังของเขา และวันนี้สายลับสาว เธอก็เปิดหน้าให้กับตำรวจหนุ่มให้ได้เห็นใบหน้าของเธอ ซึ่งตัวของเขาก็ได้ถามไปว่า วันนี้ไม่ปิดหน้าแล้วหรอ เธอจึงบอกว่าไม่ปิดแล้ว เพราะว่าเธอจะไม่เป็นสายลับอีกแล้ว ตำรวจหนึ่งจึงถามไปว่าแล้วจะทำอะไรล่ะ เธอจึงบอกว่าเดี๋ยวจะไปเป็นแม่บ้านแทน ซึ่งก็ทำให้ตำรวจหนุ่มนั้นยิ้มออกมาอย่างมีความสุข และเรื่องราวหนังสั้นสปายก็ได้จบลง ซึ่งก็คงไม่ต้องเดากันนะครับ ว่าเธอนั้นจะไปเป็นแม่บ้านให้กับใคร ดูจากการที่เธอนั้นเตรียมโต๊ะเพื่อจะดินเนอร์กับตำรวจหนุ่มแล้ว ก็คงจะต้องเป็นตำรวจหนุ่มสุดหล่อคนนี้แหละนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผม กับหนังสั้นทั้ง 3 เรื่องที่ผมหยิบยกมาสปอยให้ทุกคนได้รับฟัง เนื้อหามันก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าทั้ง 3 เรื่องนี้เป็นหนังสั้นประกอบโฆษณานะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ